เจริญพรมายังญาติโยมสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่มาทำบุญที่วัดป่ารัตนธรรมารามอยู่เนืองๆวันนี้อาตมาภาพ ในนามของพระอธิการสันติจารุธมฺโม ก็รู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างมาก วันนี้มีธรรมะสั้นๆเพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจ ว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกมนุษย์ของเราใบนี้นั้น ล้วนมีสุขและทุกข์คละเคล้ากันไป ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกาย ความทุกข์ทางใจ หรือโรคทางกายและโรคทางใจก็ดี ล้วนเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ในสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ให้หมดไปจากดวงจิตของเราได้นั้นก็เห็นจะเป็นการเลือกคบเฉพาะบัณฑิต ผู้ฉลาดฉาดเมธีใจดีมีศีลธรรม และคู่ครองที่ดีมีศีลธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดชั่วอายุขัย และหมั่นทำความดีอยู่เสมอ อันประกอบด้วย ทานศีลภาวนาเป็นต้น จึงจะมีดวงจิตที่หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ หรือช่วยบรรเทาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นให้เบาบางลงไปได้ เหมือนภาษิตที่ว่า ทานนั้นช่วยเสริมสร้างทางชีวิต ศีลเป็นมิตรคุ้มครองใจให้สุขได้ ภาวนาดีเกิดปัญญาพาสุขใจ สุขยาวไกลตามรอยบาทพระศาสดา ขอเจริญพร